สวัสดีค่ะ มาดูซีรี่ย์วันนี้ก็มีซีรีส์เกาหลีมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ มีชื่อเรื่องว่า Love Alarm แอปเลิฟเตือนรัก ณ ถนนแห่งหนึ่งมีผู้คนมากมายที่รอข้ามถนน Love Alarm เปิดตัวแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ วัน ผู้คนต่างจับจ้องขึ้นไปบนท้องฟ้าและพบกับก้อนเมฆหัวใจที่เป็นสัญลักษณ์ของแอป Love Alarm ทุกคนกำลังอยู่ในโลกที่ไม่สามารถซ่อนความรักเอาไว้ได้ เริ่มเรื่องมาเรามาพบกับโจโจที่กำลังเล่นสนุกกับเพื่อนๆที่ลานสเก็ตแห่งหนึ่ง มีกลุ่มนักเรียนผู้ชายที่กำลังเดินเข้ามาหาพวกเธอ หนึ่งในนั้นนักเรียนชุดขาวได้แอบชอบเพื่อนสนิทของโจโจชุดสีชมพู ทั้งสองได้เปิดแอป Love Alarm และเดินเข้าหากัน ในระยะ สิบ เมตร เสียงของแอป Love Alarm ของทั้งคู่ก็ดังขึ้น เธอก็ดีใจเป็นอย่างมากและได้หันมาอวดโจโจและเพื่อน สองก็ต่างแสดงความยินดีให้กับความรักของเธอที่ประสบความสำเร็จในการจับคู่แอป Love Alarm ผู้คนที่ต่างดูรอบข้างก็ได้แสดงความยินดีและตบมือให้กับคู่รักของเธอ ถึงเวลาที่โจโจจะต้องเดินทางไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านปิ้งย่างแห่งหนึ่ง และพบเข้ากับฮเยยอง หนุ่มที่แอบชอบเธออยู่ห่างๆ ทั้งสองไม่ได้คุยในเรื่องส่วนตัวด้วยกันเลยนอกจากเรื่องงาน และฮเยยองจะชอบมองโจโจอยู่บ่อยครั้ง ตัดมาที่ซอนโอหนุ่มหล่อบ้านรวยที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ พี่เลี้ยงที่มารอรับได้บอกเขานายจะต้องไปหาพ่อแม่ที่กำลังหาเสียงกันก่อน แต่นายจะต้องเปลี่ยนชุดที่เตรียมมาไว้ให้ และจากนั้นทั้งสองก็ได้นั่งขับรถกันไป เมื่อถึงที่หาเสียงเขาก็ได้พบกับพ่อแม่ของเขาที่กำลังหาเสียงกันอยู่ แต่สายตาที่มองมาที่เขากลับมีภาพของความกดดันเกิดขึ้น พี่เลี้ยงก็ได้พาซอนโอมาที่ร้านปิ้งย่างแห่งหนึ่ง และบอกว่าฮเยยองทำงานอยู่ที่นี่ และได้เห็นว่าเขากำลังยืนรอใครบางคน ก่อนที่โจโจจะเดินออกมาจากร้านกำลังจะกลับบ้าน ฮเยยองก็รีบไปจูงจักรยานและเดินตามเธอไป แม้จะไม่ใช่ทางกลับบ้านของเขา พอเห็นอย่างนั้นพี่เลี้ยงและซอนโอก็รีบตามพวกเขาสองคนไป เมื่อโจโจถึงป้ายรถเมล์ได้นำเศษกระดาษมาพับเป็นกบแล้วเธอก็ดีดกบกระโดด การกระทำของเธอถูกฮเยยองมองอยู่ ฮเยยองก็เผลอยิ้มออกมา ได้เห็นว่าฮเยยองมีใจให้กับโจโจก่อนที่รถเมล์ของเธอจะมา เธอได้ขึ้นรถเมล์ไปพร้อมกับเปิดกระจกเพื่อรับลม จากนั้นก็เห็นกับซอนโอที่กำลังจ้องมองเธออยู่ เธอก็ได้หันไปจ้องมอง ต่างคนต่างจ้องมองกันก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ส่วนฮเยยองก็รีบปั่นจักรยานกลับบ้าน และพบเข้ากับซอนโอ ทั้งสองอยู่บ้านหลังเดียวกัน ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ก็พูดคุยถึงสารทุกข์สุขดิบก่อนที่จะเดินเข้าบ้านซอนโอถามว่านายไม่เข้าหรอ ฮเยยองก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็เดินเบี่ยงไปเข้าทางหลังบ้าน เช้าวันถัดมาจะเห็นว่าซอนโอและฮเยยองนอนเบียดกันอยู่ที่เตียงเล็กๆ จากนั้นแม่ของฮเยยองเดินเข้ามา บอกว่าปลุกคุณหนูได้แล้ว จะเห็นได้ว่าแม่ของฮเยยองเป็นแม่บ้านของบ้านซอนโอ เขาก็ปลุกซอนโอด้วยการถีบตกจากเตียง ซอนโอก็เดินทางไปที่โรงเรียนเพื่อที่จะทำเรื่องเรียนที่เดียวกันกับฮเยยอง ด้วยความหล่อของเขาสาวๆนักเรียนแถวนั้นได้ต่างพากันกรี๊ดกร๊าดเขาเป็นอย่างมาก ทำให้ Love Alarm ของเขานั้นดังไม่หยุดมาที่โจโจที่กำลังหลับอยู่แฟนได้ปลุกและถามว่าเธอได้โหลดแอป Love Alarm แล้วหรือยัง ส่วนโจโจได้บ่ายเบี่ยงและบอกว่าโทรศัพท์ไม่รองรับ ก่อนที่แฟนของเขาจะโมโหและบอกว่าทำไมเธอไม่โหลด จากนั้นเพื่อนของโจโจก็เดินเข้ามาและบอกว่าโจโจครูเรียกพบ เพื่อนสนิทและแฟนของโจโจไม่ค่อยถูกกัน ตีกันและโจโจก็บอกหยุดทะเลาะกันได้แล้ว ฉันไปแล้วนะ ในระหว่างทางที่โจโจกำลังเดินไปหาครูก็บังเอิญเจอเข้ากับซอนโอ ทั้งคู่ต่างได้จ้องหน้ากัน และซอนโอเกิดความสงสัยว่าทำไมแอป Love Alarm ของเขาไม่ดัง จากนั้นทั้งสองก็ต่างแยกย้ายกันไปซอนโอก็มารอฮเยยองอยู่ที่สนามฟุตบอล พอฮเยยองมาถึงก็แซวเขาใหญ่ นายมาวันแรกก็ดังเลยนะ ซอนโอก็บอกให้ฮเยยองโหลดแอป Love Alarm ในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อโจโจขึ้นมา ทางฮเยยองก็รีบหันไปมอง ซอนโอที่มองอยู่ก็หันมองตาม จากนั้นก็พบว่าแฟนของโจโจก็ได้ซื้อน้ำผลไม้มาให้เธอและเพื่อนของเธอ พวกเขาก็คุยกันอย่างสนุกสนาน เธอก็ได้เห็นด็อกกูที่กำลังยืนมองท้องฟ้าพร้อมกับจ้องมือถือ ก่อนที่เขาจะเดินไปทำให้เธอเกิดความสงสัยเลยมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และพบกับสัญลักษณ์ของ Love Alarm ก้อนเมฆหัวใจ นักเรียนทั้งหมดก็ต่างพากันขึ้นมองไปบนท้องฟ้า พากันชื่นชมความสวยงามของก้อนเมฆหัวใจ บางคนก็ถ่ายรูปเก็บไว้ ในจังหวะนั้นเธอก็หันไปเจอเข้ากับซอนโอที่กำลังจ้องมองเธออยู่ ทั้งคู่ก็ต่างจ้องมองกันอีกครั้ง ซอนโอและฮเยยองกำลังนั่งรถกลับบ้าน ทั้งสองก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานที่ฮเยยองกำลังทำอยู่ จากนั้นก็บังเอิญเจอเข้ากับโจโจที่กำลังเดินทางกลับบ้าน ซอนโอได้บอกให้พี่เลี้ยงขับรถตามเธอไป ฮเยยองบอกว่านายจะทำอะไร ซอนโอก็บอกว่านายชอบเธอไม่ใช่หรอ ฮเยยองบ่ายเบี่ยงและบอกว่าไม่ได้ชอบ พอมาถึงบ้านของเธอก็พบว่าเธออาศัยอยู่ที่ตึกของร้านมินิมาร์ท พี่เลี้ยงก็พูดว่าพ่อแม่ของเธอเป็นเจ้าของตึกซะด้วย ซอนโอบอกว่าก็แน่นอนอยู่แล้วฮเยยองมันตาถึงจะตาย ทำให้ฮเยยองชักสีหน้าออกมาไม่พอใจก่อนที่จะเดินลงจากรถ ซอนโอก็ลงรถและเดินตามเขาไป จากนั้นฮเยยองก็บอกว่าเธอมีแฟนแล้วนะ ซอนโอบอกว่าถ้านายชอบแล้วมันสำคัญอะไร สำคัญสิ เพราะว่าพวกเขารักกันอยู่ ไม่ใช่คู่รักทุกคู่จะรักกันนะ ตัดมาที่โจโจที่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า เธอจะต้องลงไปเฝ้าร้านแทนป้าของเธอ ป้าได้ถามว่าแล้วกุนมีล่ะ เธอบอกว่าหลับแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าโจโจเนี่ยได้พักอาศัยอยู่กับป้าและลูกสาวของป้า เพื่อลดค่าใช้จ่าย เธอจึงบอกป้าไม่ต้องจ่ายค่าอาหารกลางวัน และเธอก็ทำงานจ่ายค่าเทอมได้เดือนหน้าป้าจะต้องหาคนมาเฝ้าร้านแทนหนูแล้วนะ เพราะว่าหนูเริ่มเรียนแล้ว ป้าบอกว่าจะทำอะไรก็เรื่องของเธอ แฟนเธอก็ทักมาชวนเธอไปเที่ยวร้านเน็ตในวันพรุ่งนี้ เธอได้บ่ายเบี่ยงและบอกว่าไม่อยากไปมีเรียน เขาก็ตื้อเธอ เธอก็อ่านแล้วไม่ตอบ จะเห็นได้ว่าความรักของทั้งคู่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เช้าวันถัดมาฮเยยองจูงจักรยานออกจากบ้าน ซอนโอถามว่าไม่ไปด้วยกันเหรอ ไม่อะนายไปเลย ฉันกำลังออกกำลังกายอยู่ ทั้งสองก็ต่างแยกย้ายกันไปโรงเรียน ที่โรงเรียนตอนนี้มีกลุ่มเด็กนักเรียนผู้หญิงกำลังซ้อมเต้นกันอยู่ เธอคนนี้ชื่อมีกุลเป็นลูกสาวของป้าโจโจ ทั้งสองคนนี้ดูไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ หลังจากที่โรงเรียนเลิก ซอนโอได้เดินมานั่งที่เก้าอี้ ได้ยินเสียงแฟนของโจโจเรียกโจโจอยู่ ซอนโอก็ได้หันมาพูดว่าแฟนเธอนี่ขี้โวยวายจริงๆนะ นายรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ แล้วนายรู้จักฉันเหรอ ซอนโอก็พูดว่าก็แปลกนะ คนส่วนใหญ่ไม่จ้องหน้าฉันอย่างเธอหรอก และเธอก็บอกเขาว่าให้เงียบๆ ซอนโอก็เรียกแฟนโจโจนี่นาย แฟนนายอยู่ที่นี่ โจโจก็ได้เดินออกมาพร้อมกับสีหน้าไม่พอใจก่อนที่จะเดินจากไป ทำไมเธอจะต้องหลบหน้าฉันด้วย หรือเป็นเพราะว่าที่ฉันชวนเธอไปเล่นร้านเน็ต ก็ฉันต้องไปทำงาน หรือว่านายจะไปช่วยฉันทำงานล่ะ แล้วทำไมฉันต้องไปช่วยเธอทำงานด้วย โจโจก็ถึงกับอึ้งกับคำตอบของแฟนที่ตอบกลับมาก่อนที่จะเดินออกไป ทางด้านซอนโอแม่ได้โทรตามให้เขารีบกลับบ้าน เขาไม่ยอมรับสายเพราะไม่อยากกลับไปที่บ้าน จะต้องไปทำงานออกหน้าออกตาทางสังคมกับแม่ ทำให้เขารู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก เขาจึงเลือกเดินไปบนท้องถนน และบังเอิญเห็นโจโจที่ป้ายรถเมล์ เธอกำลังนั่งรอรถเมล์เพื่อที่จะกลับบ้าน พอรถเมล์มาถึง เธอมีความลังเล จากนั้นตัดสินใจเลือกที่จะไม่กลับบ้าน เนื่องจากเธอแค่อยากลองใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไป ที่เดินเที่ยวเล่นตามห้างได้เลือกของสวยๆงามๆ เธอได้มาลองลิปสติกและบังเอิญเห็นซอนโอที่เดินผ่านไป ในระหว่างที่เดินทางกลับบ้าน เธอรู้สึกเหมือนมีคนตามมา หันมาถามตามมาทำไม นายตามมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม จากนั้นซอนโอก็เดินมา ทำไมฉันต้องตามเธอด้วย นี่ก็ทางกลับบ้านฉันเหมือนกัน แล้วเธอไม่กลับบ้านเหรอ โจโจถามว่านายรู้ได้ยังไงว่าบ้านฉันอยู่ไหน ไม่อยากกลับบ้านเหรอ ฉันก็ไม่อยากกลับบ้านเหมือนกัน แต่ก็แปลกดีนะ เธอปิด Love Alarm เหรอ โจโจขำแล้วก็บอกว่าเปล่านี่ ที่เธอบอกว่าฉันแปลก แค่ฉันไม่ได้ชอบนายเนี่ยนะ แล้วถ้านายยังตามฉันมาอีก ฉันจะถือว่านายชอบฉันนะ จากนั้นซอนโอของเราก็เดินตามเธอต่อไป ทางด้านฮเยยองก็ได้รีบปั่นจักรยานมาที่มินิมาร์ท ตัดสินใจแล้วว่าจะต้องสารภาพความในใจกับโจโจให้ได้ และกลับพบว่าคนในร้านเป็นกุนมี ทางฝั่งซอนโอที่เดินตามโจโจ เขาได้บอกให้เธอหยุดมีเรื่องอยากที่จะคุยด้วย และก็ชี้เข้าไปในซอยเป็นตรอกแคบๆ เธอก็เดินตามเข้าไป เมื่อทั้งสองเข้าไปอยู่ในตรอกแคบๆ ซอนโอก็พูดมาว่าเธออยากจูบไหม นึกว่าล้อเล่น นายเอาจริงเหรอ ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ โจโจได้บ่ายเบี่ยงแล้วบอกว่าฉันต้องรีบไปทำงาน ทำไมเธอต้องทำงานด้วย ถ้าฉันไม่ทำแล้วใครจะทำ นายคงไม่เข้าใจหรอกบ้านนายรวยจะตาย ซอนโอก็ได้บอกว่าก็จริง แต่ฉันไม่ได้อยากพูดถึงครอบครัวของฉันหรอก เพราะมันน่าอับอาย แล้วเธอล่ะ ฉันไม่มีพ่อแม่ ฉันต้องทำงานเลี้ยงตัวเอง จากนั้นซอนโอก็เข้าประเด็นอีก งั้นฉันขอจูบเธอได้ไหม ฉันมีแฟนแล้วนะ ถ้าแฟนฉันรู้เรื่องนี้เขาเอานายตายแน่ๆ ซอนโอได้บอก ฉันก็โดนอัดสิ จากนั้นทั้งสองก็มองตากันพร้อมกับบรรจงจูบเข้าหากัน ในใจของโจโจได้คิดว่าถ้าเกิดฉันมีแอป Love Alarm มันคงดังสินะ แต่ไม่หรอก เพราะการจูบกันครั้งนี้มันเป็นการจูบที่ต่างฝ่ายต่างเรียกร้อง มันมาก่อนความรักของทั้งสองคน ใน อี พี ที่หนึ่งก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ